สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoTo FOGAS อีกเช่นเคยนะ คลิปนี้อยู่กับแอป Magic Words นะ ถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยละกันนะสำหรับแอปนี้นะครับ เมื่อก่อนเราทำแอปเกี่ยวกับเปิดทิ้งไว้ได้เงินได้ไหม แต่ตัวนี้นะครับไม่ใช่นะ แต่การถอนเหมือนกันเลยเมนูเหมือนกันทุกอย่างแต่การเล่นแตกต่างกันแล้วไม่รู้ว่าอันไหนมันคุ้มกว่ากันนะครับ ตัวที่เราเปิดทิ้งไว้แล้วก็ตัวที่เราได้ทำการเล่นเองนะสำหรับตรงนี้ก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะเดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิ้งก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปตรงนี้เป็นเกมฟรีนะเป็นเกมฟรีที่เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนด้วยซ้ำเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงก่อนอื่นมาดูเมนูแรกของเรากดคลิกตัวด้านล่างได้เลยสำหรับเมนูแรกนะครับจะเป็นเมนูเชิญเพื่อนนะครับสำหรับใครที่อยากเชิญเพื่อนสามารถเชิญเพื่อนตรงนี้ได้นะสำหรับเมนูที่สองนะครับจะเป็นกระเป๋าของเราเหมือนกันนะครับกดคลิกการถอนได้เลยสำหรับเมนูตัวที่สองเราจะเป็นการถอนเข้า true money wallet นะครับเป็นการถอนเงินเข้า true money wallet ถือว่า ค่อนข้างที่จะคุ้มนะสำหรับตรงนี้นะครับเล่นได้ทั้งประเทศลาวนะครับแล้วก็กัมพูชาและประเทศอื่นๆนะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะใครที่จะทำการเล่นสามารถเลือกประเทศได้ด้วยนะก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าตอนนี้เน็ตผมโคตรช้าเลยอะทุกคน โคตรช้าเลยนะ ได้ไหม มาดูใหม่สิจะได้ไหมเนี่ย หลังจากที่เรากดมาไปเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็จะเจอแบบนี้นะครับสำหรับใครที่สงสัยนะผมอยู่ต่างประเทศเล่นได้ไหมนะก็สามารถเล่นได้นะบอกไว้ก่อนนะครับสามารถเล่นได้นะสำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นการถอนเงินเข้า true money wallet ขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้า ดอลลาร์หรืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม บาทแต่ถ้าใครนะครับ เป็นคนต่างประเทศนะครับนี่สามารถเลือกตรงนี้ได้ด้วยนะ สามารถเลือกประเทศได้ด้วยเอาลาวลองดูแล้วกัน L A ใช่ไหมอ่านี่ ก็สามารถเลือกเป็นประเทศลาวได้เหมือนกันนะขอแค่มีกระเป๋าพวกนี้นะนี่นี่นี่มีกระเป๋าพวกนี้นะส่วนประเทศไทยผมไม่รู้ว่าส่วนประเทศลาวเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะมี true money wallet ไหมแล้วก็พวกนี้นะครับจะมีไหมก็ถ้ามีก็สามารถถอนได้เช่นกันนั่นเองนะครับตัวอื่นมีไหมประเทศอื่นๆโอ้โหอย่างเยอะ โคตรเยอะเลยแล้วกัน Japan ก็มีนะ Japan เกาหลีนะครับก็เล่นได้เหมือนกัน เอ่อตัวไหนที่น่าสนใจเอาเป็นประเทศที่เราไม่เคยเห็นแล้วกันรัสเซียไหมไม่น่าใช่เว้ยทุกคน เอาลองตัวไหนดีเอาตัวนี้ละกันผมไม่เคยเห็นไม่เหมือนกันไม่รู้ว่าประเทศอะไรนะ ก็มี true money wallet เหมือนกันนะโอการถอนก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรอยู่อ่าเรา เลือกเป็น Thailand เหมือนเดิมแล้วกันนะ ที เอช เอ นะอ่าเลือกเป็น Thailand เหมือนเดิมนะ ก่อนอื่นนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ที่ศูนย์เหรียญหรืออยู่ที่ประมาณศูนย์ดอลลาร์นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูการเล่นของเรากันดีกว่านะครับ ว่าการเล่นมันจะยากไหมนะครับ น่าจะเป็นการต่อคำนั่นแหละ กดคลิก play ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีวิดีโอแทรกขึ้นมาไหม กดคลิกต่อไปได้เลย ตรงนี้นะครับเราก็น่าจะต้องทำการอนุญาตกันก่อนนะครับอ่า Magic World นะครับ วิดีโอเด้งมาไหม ยังไม่เจอวิดีโอนะครับ รอบนี้นะ เอ่อ ถ้าเราไม่เปิด ถ้าเราไม่เล่นล่ะทุกคน ถ้าเราไม่เล่นเหรียญมันจะเด้งขึ้นมาไหม ผมไม่มั่นใจนะ น่าจะไม่เด้งนะ น่าจะไม่เด้ง เฮ้ย เด้งเด้งเด้งอยู่ เด้งอยู่ แสดงว่าเราไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้นะ หรือใครจะเล่นก็ได้นะ แต่ตรงนี้ผมมองว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยเล่น ไม่จำเป็นต้องเล่นด้วยซ้ำอ่ะ เอา ทีแล้วกัน ใช่ไหม โยงตรงไหนเนี่ย T A อ่า ได้แล้ว แล้วก็ได้ไหมอ่า โยงไปเรื่อยๆ ถือว่าคะแนนบวกสมดุลอยู่นะ ถือว่าคะแนนบวกสมดุลอยู่นะ สังเกตจากการที่เราเล่นกับไม่เล่นนะทุกคน สังเกตดูคะแนนค่อนข้างที่จะ balance อยู่ แล้วก็วิดีโอไม่ค่อยแทรกเข้ามาด้วย ไม่รู้ว่าจะเป็นเฉพาะเครื่องผมหรือเปล่านะ หรือเครื่องอื่นก็เป็นเหมือนกันนะ พอร์ตไหม อ่านว่าพอร์ตไหม อ่า พอร์ตนะครับ แล้วก็ top นะ ที โอ พี นะ อ่า ได้อยู่นะครับ top นะ เอ่อ เทคหรือเปล่า เทค แคท อ่ะ น่าจะได้แหละ อ่า น่าจะสลับกันเลยไม่นะ เราเอาไปแล้วนะ อ่า ได้อยู่นะครับ สังเกตดูนะ เหรียญของเราค่อนข้างที่จะบวกเยอะไปพอสมควรอยู่นะ สังเกตดูนะ ตอนนี้บวกมาประมาณ ห้าพัน กว่าเหรียญ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องสนใจพวกตัวที่เป็นการเล่นก็ได้นะ รวมๆแล้วผมว่าก็เปิดทิ้งไว้เหมือนเดิมนั่นแหละนะ เป็นการเปิดทิ้งไว้เหมือนเดิมนะ เพียงแค่อยู่ในรูปแบบการหาคะแนนแบบเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ แสดงว่าถ้าใครจะเล่นก็ได้หรือไม่เล่นก็ได้นะครับ คะแนนก็บวกเพิ่มเหมือนเดิม คะแนนก็บวกเพิ่มเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ สังเกตดูนะ ก็จะเป็นการดูวิดีโอในภาพพื้นหลัง ไม่รู้ว่าใครดูวิดีโอเจอไหม ปกติแล้วโฆษณาทุกคนมันจะเด้งตรงหน้าจอใช่ไหม แต่ตรงนี้ไม่เด้งนะ มันจะเด้งตรงด้านหลังหน้าจอแทนเป็นภาพพื้นหลังนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มไปอีกแบบนะฮะถ้าเราเปิดทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะแต่ตรงนี้เวลาไม่ขึ้นไม่เป็นไรแล้วกันเดี๋ยวผมจะลองเปิดทิ้งไว้ให้ครบ ห้าสิบนาทีในคลิปหน้ามาลองดูกันว่ามันจะได้ไหมมันจะคุ้มไหมแล้วก็เราจะได้เหรียญเยอะไหมเจอกันคลิปหน้านะทุกคน อี พี นี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะทุกคนตอนนี้เราได้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ ดอลลาร์นะครับในการสะสมเหรียญนั่นเองของเรานะก็ทยอยบวกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่วิดีโอไม่แทรกขึ้นมาเยอะนะก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับแอปต่างๆใครอยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิ้งก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปและกันสำหรับใครที่เจอ ก็ลองไปเล่นดูได้เจอกันคลิปหน้า อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ